โอเคก็ขอกราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับก็คลิปนี้เนี่ยพี่ก็จะมาทำการขัดท่อนะครับขัดท่อพวกเลดพวกงานชุบอะไรเนี่ยให้กลับมาเงางามอีกครั้งนะครับ ด้วยการใช้ไขปลาวาฬ พี่ก็ทำการสั่งมาเป็นชุดตัวนี้เนี่ยทั้งชุดเนี่ยก็อยู่ประมาณห้าร้อยได้เพื่อนๆห้าร้อยกว่าๆอันสีขาวเนี่ยก็จะเป็นขัดหยาบนะครับ ขัดหยาบ เราจะใช้ผ้ายีนนะครับเป็นตัวขัด แต่ตัวขัดละเอียดเนี่ยจะเป็นสีน้ำเงินนะครับนี่เราจะใช้ผ้าขนแกะ เป็นตัวขัด นี่พี่ให้ดูตัวอย่างนะครับ อันนี้เนี่ยก็คือท่อที่พี่ขัดตั้งไว้แล้วก็เป็นท่อของสองจังหวะดูแววเลยนะแต่ว่าได้พวกคราบฝังลึกเนี่ย อาจจะขัดไม่ค่อยออกนะเพื่อนๆดูกันนะครับว่าก่อนขัดกับหลังขัดเนี่ย มันจะแตกต่างกันมากไหม พวกนี้พี่ไม่แน่ใจนะว่าออกไหมนะไอ้รอยที่พี่เชื่อมเนี่ยเพราะมันเป็นรอยสนิมเนี่ยเยอะมากนี่เป็นส่วนที่ร้อนเลยนะความร้อนเนี่ยมันกระจายนะตรงนี้นะแล้วทำให้เกิดเป็นสีนะ สีเป็นรอยเหมือนไหม้อะ มันจะดำเกรียมไปเลยนะโอเคเพื่อนๆนั้นเราไปทำการขัดหยาบกันเลยนะ โอเคเพื่อนๆก็พี่ก็ได้ทำการขัดหยาบเป็นที่เรียบร้อยนะ ก็จะได้ออกมาเงาประมาณนี้นะอันนี้ยังไม่ขัดแต่ตัวนี้ตัวสีละเอียดสีฟ้า พูดถึงว่ามันเงาไหมอ่ะในตอนนี้นะพี่ว่า มันก็ดูใหม่ในระดับหนึ่งนะ แต่ว่าถามว่ามันดูแบบว่าใหม่แบบว่าเหมือน เบิกศูนย์เลยไหมอ่ะมันคงไม่ใหม่ขนาดนั้นเพราะว่า คราบสนิมนะคราบสนิมที่เราใช้งานมาเนี่ยบางคันเนี่ยใช้ มาสักพักหนึ่งอ่ะหลายปีอ่ะ แล้วมันเกิดสนิมนะมันก็ทำให้เป็นรอยฝังลึกนะเพื่อนๆ ไอ้จุดที่สนิมก่อแบบว่าแน่นๆเนี่ย มันจะออกยากหน่อยนะ แต่ว่าถ้าเราเกลี่ยเกลี่ยให้ดีเนี่ยขัดหลายๆรอบเนี่ยมันก็ออกนะพูดถึงพูดว่าออกไหมมันก็ออกแต่ว่า มันก็มีรอยดำๆนะมันมีรอยดำๆให้เห็นจากที่รอยตรงนี้มันมันเป็นสนิมใช่ไหมแต่มันจะเป็นรอยดำๆนะ นี่มันจะเป็นแผลลึกลงไปโอเคนั้นเรามาทำการขัด ละเอียดกันเลยนะครับ ด้วยไอใบเขาเรียกอะไรใบใบขนแกะ แล้วก็ไขปลาวาฬสีฟ้าขัดละเอียดแล้วมาดูนะครับว่า เสร็จแล้วเนี่ยมันจะ เงาขนาดไหนครับไป โอเคเพื่อนๆพี่ก็ได้ทำการขัด ท่อเนี่ยเป็นเสร็จเรียบร้อยนะครับ ลงทั้งหยาบแล้วก็ตัวไขปลาวาฬตัวละเอียดนะครับ นี่ก็จะได้ความเงาประมาณนี้ครับ มันก็จะหมอๆหน่อยนะครับพี่ไม่ได้เช็ดทีนะ รอยนิ้วมืออะไรที่พี่จับจับเนี่ยอันนี้เนี่ยพี่ก็ทำสีนะครับทำสีดำด้านที่ปลายท่อหน่อยนะครับเพราะว่าขัดเราขัดไม่ถึงสนิมเนี่ยมันยังเกาะอยู่นะครับที่ปลายท่อเนี่ย มันดูแบบว่ามันดู ไม่สวยอะพี่ว่าถ้าพวกขี้ดินพวกสนิมอะไรเกาะพี่เลยตัดสินใจทำการทำสีดำด้านไปเลย เดี๋ยวพี่ก็จะไปทำการใส่ ที่เจ้าเวฟร้อยยี่สิบห้าครับแล้วก็มาดูกันอีกทีครับว่า ถ้าใส่ไปแล้วเนี่ยความเงาอะไรเนี่ยมันจะสวยหรือเปล่าอันนี้ก็จะเป็นคอท่อ ลงตัวขัดหยาบเนี่ยตัวสีขาวเนี่ยไม่ค่อยเงานะเพื่อนๆแต่ว่าถ้าลงตัวสีฟ้าเนี่ย รู้เรื่องเลยนะนี่ความเงาก็จะประมาณนี้ ตัวไอ้คราบดำๆเนี่ยก็คือคราบสนิมเก่านะเพื่อนๆ ขัดสนิมเนี่ยออกนะครับแต่มันไม่เงาแล้วนะครับตรงที่สนิมกินเยอะๆเนี่ยอาจจะเป็นแผลสนิมหรือว่าจะเป็นรอยขีดข่วนรอยขูดอะไรเนี่ยขัดไม่ออกนะเพื่อนๆแต่ว่ามันพอดูได้นะครับถ้าเราขัดให้มัน ดูใหม่ขึ้นเนี่ย เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับเพื่อนๆสำหรับการขัดท่อนะครับด้วยไขปลาวาฬนะครับตั้งแต่ตัวขัดหยาบนะครับแล้วก็ตัวขัดละเอียดนี่เวลเลยครับถ้าดูจากไกลๆเนี่ยก็ถือว่า สวยนะเพื่อนๆดูแบบว่าใหม่เลยท่อใบนี้พี่ก็ใช้งานเนี่ยประมาณ อืมปีปีนึงได้แล้วแล้วก็ไม่รวมกับที่ไปมือคนอื่นนะครับเพราะพี่พี่ได้มาเป็นท่อมือสองนะครับแล้วก็พี่มาผ่าเองพี่ก็ทำการเชื่อมมิกเอานะครับ เชื่อมมิกไอ้ตรงนี้มันไม่เงาแล้วมันจะขึ้นสนิมแต่ว่าถ้าเราขัดไปเนี่ยมันจะออกเป็นสีดำนะดำเลยแต่ว่าค่าไอ้พวกคราบสนิมแบบสี แดงๆเนี่ยออกหมดนะที่เชื่อมไว้ก็จะมีสามจุดนะหนึ่งสองสาม พอนั้นนะพี่ผ่านะแล้วก็เชื่อมปลายปลายเนี่ยพี่ก็ทำการทำสีนะเป็นสีดำด้านแล้วยัดด้วยน็อตเลสนะส่วนคอท่อเนี่ยก็จะเงาได้ประมาณนี้ ส่วนที่เป็นเส้น รอยขีดข่วนฝังลึกเนี่ยมันก็จะไม่ออกนะเพราะว่ามัน ไอตัวนี้เนี่ยที่เราขัดขัดไอไข่ปลาวาฬเนี่ยมันไปเกลี่ยนะไปเกลี่ยพื้นชิ้นงาน ให้มันดูแววนะให้มันดูเงา ไม่ได้ ลบรอยขีดข่วนนะตัวนี้เนี่ย แต่ว่า ท่อนนี้เนี่ยพี่ขี้ค้านขัดนะปล่อยไว้อย่างเนี้ยเพราะว่าไอเสียเนี่ยจะออกมาจากท่อท่อนนี้ถึงท่อนแรกเลยนะ มันจะเป็นสีดำไหม้อยู่ มันจะเจอกับความร้อนก่อนเพื่อนเลยครับเจ้าท่อนี้แล้วก็มาถึงท่อนนี้ท่อนนี้เนี่ยพี่ก็ขัดเงาไปเพื่อให้เวลาเราสวมกับท่อเนี่ยเจ้าท่อเนี่ยมันจะได้แมทกันนะดูเป็นสีกลมกลืนกันแล้วมาไล่ไล่ไล่ตรงนี้ดำ ก็โดยรวมถือว่าสวยนะเพื่อนๆดูใช้ได้เลย ก็ถ้าใครอยาก ให้ท่อตัวเองเนี่ยกลับมาเงางามอีกครั้งเนี่ย แนะนำเลยนะไอ้เจ้าวิธีไขปลาวาฬเนี่ยใช้ได้เลยครับบางคนเนี่ยขัดด้วยเป็ดโปใช่ป่ะมันสู้กับขัดไอ้เจ้าตัวนี้ไม่ได้ไอ้นี้ของเทสเลยนะ รู้เรื่องเลยนะก็ที่พี่ขัดมานะถ้าเราขัดไอ้เจ้าไข่ปลาวาฬตัว ขาวเนี่ยตัวหยาบเนี่ยมันจะไม่ค่อยเงาแบบนี้นะแต่ว่าถ้าเราขัดไอ้ตัวละเอียดเนี่ยตัวสีฟ้าเนี่ยสีน้ำเงินเนี่ย รู้เรื่องเลยนะเพื่อนๆเงางามออกมาอย่างที่เห็นเลยนะมาเดี๋ยวพี่จะมาสตาร์ทเครื่องให้ฟังนะว่าเจ้าท่อใบนี้จะดังยังไงครับ เครื่องก็จะดังหน่อยนะเพื่อนๆพี่ไม่รู้ว่าข้อหลวมหรือว่าลูกหลวมนะตอนนี้เนี่ย ท้ายตุ๊กแกนะ ไม่อยากบิดเยอะนะเดี๋ยว มีประเด็นกับคนข้างบ้านนะ <laughs> หนักหูเขานะเพื่อนนี่จะมาเปรียบกับเจ้าท่อสองจังหวะนะครับที่พี่ขัดตั้งไว้ ความเงาเนี่ยมันก็เงาเอาเรื่องอยู่นะเงากว่าเจ้าท่อตัวนู้นนะเพราะว่าเจ้าท่อตัวนี้ไม่ค่อยได้ขับนะครับแล้วก็สนิมเนี่ยไม่ได้เกาะเยอะด้วยนะนี่ความเงา มันจะขัดง่ายเลยนะถ้าคราบสนิมมันน้อยเนี่ยไอตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นท่อของ แอล เอส นะพี่ก็ไม่ได้ประกอบที่ครับรถของมาให้ปั้นใหม่ โอเคเพื่อนๆคลิปนี้เนี่ยก็จะประมาณนี้นะพี่ก็มาถ่ายคลิปทำคลิป ขัดท่อเนี่ย ให้เงางามเนี่ยด้วย ไขปลาวาฬเนี่ยให้ดูนะก็สรุปว่าใช้ได้เลยนะความเงาของมันเนี่ยเหมือนท่อใหม่เลยนะถ้ามองแต่ไกลเนี่ยอย่างที่บอกไปเลยถ้ามองใกล้ๆเนี่ยมันก็ตามสภาพนะเพื่อนๆตามสภาพของท่อตัวเองเลยใครสนิมเยอะหน่อยก็จะขัดยากหน่อย จะเงาได้ยากหน่อยครับโอเคเพื่อนๆก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยสำหรับคลิปนี้พี่ก็ขอจบคลิปนะครับ